สามข้อรู้ทันทีสินค้าคุณน่ะเป็นขาลงแล้วหรือยังข้อแรกมาขยี้ก่อนเลยนะป้าข้างบ้านบอกว่าขายดี เมื่อไหร่ที่คุณต้องรอให้ คนรอบตัวคนขับแท็กซี่หรือคนที่อยู่นอกออนไลน์มาบอกว่าเฮ้ยอันเนี้ยสินค้านี้ดีนะสินค้านี้สุดยอดทุกคนรู้จักแล้วสินค้านั้นเป็นขาลงเรียบร้อย ข้อนี้สำคัญมาก มันมันเป็นอารมณ์เหมือนการลงทุนในตลาดหุ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าคนขับแท็กซี่บอกอันเนี้ยดีโอ้โหตลาดหุ้นแม่งกำลังสุดยอด คนที่ทำอาชีพอื่นๆที่น่าจะไม่เกี่ยวข้องหรือพูดง่ายๆว่า คนส่วนใหญ่รู้คนรากหญ้ารู้ ธุรกิจนั้นจบแล้ว ใช้ไม่ได้แล้วฉะนั้นอยู่ที่ว่าป้าข้างบ้านบอกว่าขายดีคุณพ่อคุณแม่มาบอกขายดีหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาไม่ได้ทำธุรกิจอะไรเลยแต่บอกบอกว่าอันเนี้ยขายดีนะ เห็นดูนะ เห็นข่าวมาบอกว่าทำธุรกิจแบบนี้กิจการแบบนี้มันดีเหลือเกิน อันนั้นอยู่ในขั้นที่ว่าเรียกขาลงเพราะอะไรรู้ปะ ธุรกิจเหล่านั้นสินค้าเหล่านั้นต้องอาศัยสื่อในการออกมาโปรโมทว่าสินค้านี้ดีเพื่อให้คนรับมาขายต่อแล้วตลาดมีความต้องการมากขึ้นนั่นเท่ากับมันอิ่มตัวแล้วกำลังไปขาลงกำลังแข่งขันกันสุดชีวิต จนกระทั่งสามารถออกสื่อใหญ่ได้ มันจบแล้ว อันนี้สำหรับข้อข้อที่หนึ่งนะ ข้อที่สองมาพร้อมกัน อ่ะข้อแรกจบไป ข้อที่สอง ลูกค้าเริ่มลังเลถามเยอะเลือกไม่ถูก จากที่เคยหงุดหงิดสะกิดซื้ออ่ะ เมื่อก่อนทักเข้ามาไม่ถามเยอะพี่ครับเท่าไหร่จ่ายส่งให้ทีพี่ครับเท่าไหร่ผมจ่ายแล้วจัดการให้ผมที นี่สำหรับข้อที่สองเปลี่ยนมาเป็นเริ่มลังเลอ่ะเอ๊ะแล้วก็ถามเยอะ แล้วก็เลือกไม่ถูกอาการมันจะเป็นอย่างนี้นะ อืมจะเอาไม่เอาดีนะเอ๊ะพี่พี่ว่ายังไงแล้วก็ถามนู่นถามสองถามสามถามสี่ถามห้าหกคำถามถามเจ็ดคำถามแม่งพารากราฟหนึ่ง เอ หนึ่ง เอ สี่ แต่ก็เลือกไม่ถูก เพราะอะไรรู้ปะ มันมาจากการที่ ตัวเราเองอ่ะไม่เห็นหรอกแต่ลูกค้าเวลาที่เขาต้องการอะไรปัจจุบันเรารู้นี่แพลตฟอร์มโซเชียลทุกวันเนี่ย อ่าไม่ว่าจะเป็นแอปฟ้าแอปดำแอปอะไรก็แล้วทุกแอปอ่ะมันมี เอ ไอ ของมันถูกปะในการยิง ad เคยปะเรา search หาอะไรสักอย่างหนึ่งแป๊บหนึ่งมันพรวดมาเต็ม feed ไปหมดเลย นั่นแหละ เขาเห็นในมุมมองคนขายเราไม่เห็นหรอกอย่างเราเนี่ยไม่เห็นแต่ในมุมมองของลูกค้าคือ เยอะเหลือเกินเออเจ้านี้ก็มาบางทีเขาโดนบิวไงบิวขายมาแล้วโอ้โหสองสามเจ้าแล้วมาเจอเราทักอีก มันต่างกันตรงไหนวะเอากูถามดูดิว่าตอบเชี่ยวชาญกว่ากันไหม ถามเยอะลังเลเลือกไม่ถูกถ้ามีอาการแบบนี้ไม่ยอมซื้อสักทีคือคู่แข่งมันเยอะขึ้น เราไม่ได้เห็นคู่แข่งโดยตรงหรืออาจจะเห็นก็ได้แล้วแต่แต่มาแสดงออกผ่านพฤติกรรมของลูกค้าในตลาดและสินค้านั้นๆออกมาว่า เนี่ยจากที่เคยแบบว่าหงุดหงิดไว้พี่ซื้อโอนตังจ่ายเอาทันทีไม่ต้องคิดเยอะกลายเป็นถามเยอะเลือกไม่ถูกสักทีนี่คือข้อสอง ธุรกิจและสินค้าเรากำลังเป็นขาลงขาลงที่ดีเพราะคู่แข่งมากขึ้นแต่ตลาดไม่ได้ใหญ่ขึ้นเท่ากับแต่ละเจ้าเท่ากับเป็นขาลงแล้วอ่ะ ข้อที่สามลูกค้าต่อแต่ราคาไม่ลดก็ไม่ซื้อไม่จัดโปรก็ไม่เข้ามา ข้อนี้คือขาลงชัดเจนละ คู่แข่งเต็มตลาดละ ไม่แตกต่างอะไรละ เดี๋ยวครูติจะมีภาพถัดไปให้ให้ให้ดูเป็นอินโฟกราฟิกให้เห็นชัดเจนเลยครูติเอาจากในคอร์สจากในคอร์ส Content Pro ออกมาสอนเลยให้ฟรี ลูกค้าต่อแต่ราคาไม่ลดก็ไม่ซื้อไม่จัดโปรก็ไม่เข้ามา เหตุผลเพราะอะไรรู้ปะ เพราะลูกค้าจากข้อสองเลือกไม่ถูกแล้วฉะนั้นเมื่อเลือกไม่ถูกจึงตัดสินที่ว่าก็ถ้าทุกเจ้ามันเหมือนกันขายของเหมือนเหมือนกันเครื่องดูดฝุ่นก็แบบเดียวกันไม้กวาดก็แบบเดียวกันไดร์เป่าผมก็แบบเดียวกันรถก็แบบเดียวกันจะเป็นรถมือสอง เข้าใจคำว่าแม้แต่รถมือสองไหมมันมีคันเดียวในโลกแต่ละคันน่ะสภาพไม่เหมือนกันเลขไมล์ไม่เหมือนกันเบาะขาดเบาะไม่ขาดของแต่งไม่เหมือนกันมีคันเดียวในโลกแต่สุดท้ายมันก็รุ่นและก็ยี่ห้อนั้นๆเท่ากับว่าถ้าใครขายของสเปคนี้งั้นฉันดูสิอ๋อมีของแต่งเพิ่มขึ้นมาอ่ะฉันบวกให้ สองพัน ฉันจะได้ไม่ต้องแต่งเพิ่ม ยังไงมันประเมินราคาได้ ฉะนั้นแข่งกันที่ราคาเมื่อไหร่คือข้อที่สามตลาดแม่มเต็มอ่ะมาดูใน ไปเร็วๆเลยนะ เพื่อให้เกิดความกระชับสินค้าสี่เลเวล ครูติยกตัวอย่างเพื่อให้เราเห็นภาพพร้อมกัน ในช่วงแรกที่เราขายของให้นึกภาพนะครูติยกตัวอย่างเครื่องดูดฝุ่น อัตโนมัติที่มันวิ่งเองดืดๆๆๆขายนะ ดูดฝุ่นอัตโนมัติอ่ะ เครื่องดูดฝุ่น อ่า ดูดฝุ่น จำช่วงโมเมนต์ที่มันเข้ามาใหม่ๆได้ไหม เป็นเทคโนโลยีระดับสูง เป็นเทคโนโลยีระดับสูงเนี่ยเท่ากับอะไร มันต่างจากอะไรเครื่องดูดฝุ่นธรรมดาจริงๆมันรวมกันสองอย่างนะหุ่นยนต์กับเครื่องดูดฝุ่น เนี่ยมันคือการ cross กันอ่าเรียกว่า cross กันสองอย่าง นะ double double อ่า double cross cross กันสองอย่างเนี่ยให้จำแบบนี้เครื่องดูดฝุ่นมาบวกกับ อ่า หุ่นยนต์ ถ้าหุ่นยนต์อย่างเดียวมันมานานแล้ว หุ่นยนต์อย่างเดียวคือของเหมือนอันเนี้ยดูตรงที่ครูตีวงเนี่ยข้างล่างเนี่ยของเหมือนถูกปะหุ่นยนต์อย่างเดียวของเหมือน เครื่องดูดฝุ่นอย่างเดียวก็ของเหมือนเหมือนเหมือนกันนะ แต่พอเอาเครื่องดูดฝุ่นกับหุ่นยนต์มารวมกัน แม่งกลายเป็น เครื่องดูดฝุ่น แบบหุ่นยนต์อะที่มันวิ่งได้ตึ๊ดๆไอ้ไอ้วงกลมๆของต่างไหม ต่างจากเครื่องดูดฝุ่นทันทีต่างจากหุ่นยนต์ธรรมดาทันทีที่วิ่งกระดุกกระดิกกระดิกทันทีมันดูล้ำดูสมัยดูสุดยอดเลย ต่างไหมต่างทันที วันที่เครื่องดูดฝุ่นเหล่านั้นมา ราคาสูงไหมราคาสูงต้องไปแข่งราคากับเครื่องดูดฝุ่นธรรมดาไหมไม่ต้องต้องไปแข่งราคาหุ่นยนต์ไหมไม่ต้อง ของต่างราคาจึงสูงได้ แต่เมื่อปัจจุบันตอนนี้ จีนก็ทำประเทศนู้นนี้นั้นยุคทุกแบรนด์แม่งออกมาทำกันหมด กลายเป็นอะไรทุกอย่างของเหมือนกลาย เลเวลตกมาที่เลเวลหนึ่งอีกครั้งไอ้เครื่องดูดฝุ่นอัตโนมัติที่เป็นเครื่องยนต์กลายเป็นเลเวลหนึ่งอีกครั้ง แข่งกันที่เดิม แข่งที่เดิมทีนี้ จะทำให้ต่างทำยังไง เคยเห็นบริษัทที่ตั้งราคาสูงๆไหม รับประกันสามปี ซ่อมฟรีถึงที่ ซ่อมฟรี ถึงที่ บริการต่างไหมอยู่ในเลเวลสามทันทีเห็นการกลับไปกลับมาไหมแค่ต่างกันที่ของ ต่างกันที่บริการก็สามารถข้ามขึ้นมาได้ แล้วบอกว่าเลเวลสูงสุดคืออะไร เราอะ จะมาขายของแล้วบอกว่าฉันจะเป็นเครื่องดูดฝุ่นเลเวลบนสุดไม่ได้แต่ครูตี๋มีอันนึงที่มันชัดเจนคือ Apple ฟึบ iPhone อันเนี้ยแตกต่างได้ทันทีเพราะมันคือสตีฟ จ็อบส์ทุกวันนี้เรายังจำสตีฟ จ็อบส์ทั้งที่ตายเขาหายไปนานแล้วเป็นคนใหม่ขึ้นมาบริหารแทนจัดการแทนแล้ว แต่เรายังจำเขาเป็นสตีฟ จ็อบส์อยู่เลย เนี่ยแหละมันต่างกันที่คนขนาดไม่อยู่แล้วแบรนด์เขายังอยู่เลยอ่ะมันคือตรงนี้แต่ว่าเฮ้ยแล้วเราคนทั่วไปจะทำยังไงให้แตกต่าง เราไม่ได้ผลิตเครื่องดูดฝุ่นแล้วบอกว่ากูจะเป็นสตีฟ จ็อบส์แห่งเครื่องดูดฝุ่นไม่ใช่ กูรีวิวเครื่องดูดฝุ่น กูสอนการใช้เครื่องดูดฝุ่น กูสอนการติดต่อการติดตั้งสอนการอะไรหลายอย่างสอนดูนะ สอนการทำความสะอาดบ้านการจัดบ้าน แล้วบอกว่าเฮ้ยเครื่องดูดฝุ่นอันนี้ยี่ห้อนี้แม่ง work ที่แม่งวิ่งเองอันเดียวต้องอันนี้ เขาเขาซื้อเราทันทีเลยปะเราต่างที่คนเราต้องมานั่งสร้างผลิตอะไรวะ สั่งผลิตจากจีนมาแบบล้านตัวไหมไม่ต้อง ก็ฉันว่าจะขายยี่ห้อเนี้ย ก็สั่งซื้อกับฉันเลย แล้วเราต้องเปลี่ยนต้องขายเครื่องดูดฝุ่นอย่างเดียวไหม ไม่ต้องเมื่อเราต่างที่คนแล้ว เราขายเฟอร์นิเจอร์ในบ้านได้ไหมขายโคมไฟได้ไหมขายอย่างอื่นได้ไหม นี่แหละ คือวิธีการที่เราจะวัดเลเวลสินค้าไปเรื่อยๆตามลำดับ level is law ไปเรื่อยๆเข้าใจนะ อ่ะก็ตามนี้ให้เราเข้าใจง่ายๆ ของเหมือนเหมือนกันเมื่อ cross กับอะไรบางอย่าง เครื่องดูดฝุ่นเหมือนกัน cross กับหุ่นยนต์แม่งกลายเป็นของที่ต่างทันที หุ่นยนต์ที่ต้องเอามาชาร์จเองกลายเป็นหุ่นยนต์ที่วิ่งกลับมาชาร์จได้ของก็ยังต่างอยู่แต่ครูตี๋จะบอกงี้ ของที่ต่างมันจะอยู่ไม่นาน พอสักพัก เอาพูดง่ายๆเรามีโรงงานของโลกก็คือจีนอ่ะมันจะก๊อปปี้เร็วมากแป๊บเดียวแม่งออกมาเต็มตลาดเหมือนเดิม เหมือนอย่างไอ้แก้วเก็บความเย็นถ้าในปัจจุบันเนี่ยคือมันออกมาแป๊บเดียวมันก๊อปปี้มาเหมือนเป๊ะเลย เลี่ยงไม่ได้ของที่ต่างมันจะต่างแค่แป๊บเดียวทุกแป๊บหนึ่งมันคือฟังก์ชันเลียนแบบได้จากโรงงาน มันคือการจ้างผลิตมันคือ โอ อี เอ็ม บริการที่ต่างมันต่างที่เริ่มบุคคลและการ เจาะนิชลงไป เจาะระบุลงไป แต่ก็จะต่างได้ไม่นานเหมือนกันอ้าวเราเราระบุซ่อมสามปีซ่อมฟรีนู่นนี่นั่นสักพักหนึ่ง คนที่อยากจะตามไอ้เชี่ยแม่งกูแข่งไม่ไหวแล้วในตลาดที่ของทุกอย่างมันเหมือนกันเอากูก็ซ่อมสามปีเหมือนกันกูก็บริการเหมือนกันใช่ แต่ e level ข้างบนตรงนี้อีคำว่าต่างที่คนเนี่ย มันไม่มีวันสู้ได้ครูตี๋ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างคุณบังฮาซันน่ะ ของทะเลเหมือนเหมือนกัน แต่เขาบอกเขาเป็นคือบังฮาซันออกหน้ามาตรงนั้นนะ เอาอะไรไปเลียนแบบเอาอะไรไปเหมือนเขาเพราะหนึ่งคนมันมีแค่หนึ่งคนในโลก อย่างคุณพิมรี่พายอย่างเงี้ย ของเขาขายดีก็ขายของตามตลาดทั่วไปทุกอย่างมันก็เหมือนเหมือนกันแต่มาจากช่องพิมรี่พาย จบแม้แต่ pre-order ครึ่งเดือนราคาสูงคนก็พร้อมซื้อไอ้เมื่อก่อนที่มันทำไอ้กล่อง ที่เขาฮิตกันอะทำกล่องสุ่มกล่องสุ่มราคาสูงๆเครื่องสำอางที่คุ้มค่าไม่คุ้มค่าไม่รู้แล้วแต่คนที่ชอบบางคนซื้อบอกมูลค่าไม่คุ้มค่าแต่กูมันในการได้ F ของอะ มันคือสิ่งนั้น ต่างที่คน แล้วมันจะไม่มีใครแข่งกันได้ก็เหมือนอย่างทุกวันนี้ถ้ามีแข่งกันก็จะเป็นคุณพิมรี่พายกับพี่วินพี่วินจริงๆก็รุ่นน้องครูตี๋นะแต่ว่าเขาเก่งโคตรพ่อโคตรแม่เก่งเลย กับใครไม่รู้แหละหลายๆคนที่อาจจะออกมาทำแบบนั้น ต่างที่คนแฟนคลับ เอฟ ซี แต่ละคนซื้อที่ตรงนั้นไม่แข่งกันเลย เข้าใจตรงนี้ปะ มันคือตรงนี้คีย์คือต่างที่คนแล้วขายอะไรก็ได้สินค้าเราจะไม่ขาลง เข้าใจนะเวลแรกมาขยี้ข้อท้ายเวลแรกของมันเหมือนกัน ยังไงแม่งจบที่การแข่งราคา อยากให้แตกต่างขายของราคาสูงกูขายของที่กูมีฟังก์ชันพิเศษ นะพิเศษ อะไรขึ้นมาก็ได้ จาก ไม้กวาดกับที่ตักใช่ไหมเฉยๆ ที่ตักผงอ่ะ เป็นไม้กวาดกับที่ตักผงที่มันติดลงร่วมกันได้ไว้ด้วยกันได้มันต่างของต่างราคาสูงขึ้นเลยจากไม้กวาดห้าสิบบาทที่ตักยี่สิบบาท พอแม่งรวมกันได้เป็นชุดเดียวกันขายแม่งสองร้อยอัพขึ้น สามสี่ เท่ายังอัพแล้วไป adapt ใช้กับสินค้าตัวเองบริการต่าง เฮ้ยถ้าเกิดมีอะไรเสียหายหรือนู่นนี่นะหรืออาจจะแบบฉันส่งฟรีนะหรือบริการอะไรที่มันเพิ่มเติมเฮ้ยถ้าขนไม้กวาดมันหลุดก่อน ภายในหนึ่งปีสามารถเคลมได้นะหลุดแบบ หลุดในหนึ่งปีหลุดเกินยี่สิบเส้นสามารถเคลมใหม่ได้เลย บริการต่างไหมต่างแล้วต้นทุนของถูกไหมถูกต้นทุนของเราผลิตสมมตินะยี่สิบบาท แต่มาขายชุดละสองร้อยกว่าบาท เคลมแม่งคนละ สองสาม ชุดต้นทุนจะสัก ห้าหกสิบบาทแต่ลูกค้ารู้สึกปลอดภัยไว้ใจที่ซื้อกับเรา ไม่ต้องไปนั่งทะเลาะกับใครสามารถบอกแล้วเคลมได้ทันทีบริการต่างไหมต่างแล้วประกันต่างไหมต่าง แต่สุดท้ายพอมาต่างที่คนคือ ถ้าฉันแค่ซื้อบริการที่ต่างอะไรที่ต่างในแอปขายของแม่งก็พอมีคนทำอยู่ แต่ ถ้าเป็นคนที่รีวิวเกี่ยวกับการจัดบ้านแล้วว่าสอนกูจัดบ้านบอกว่าไม้กวาดแบบนี้มันเข้าธีมที่สุดจงซื้อแบบนี้ เครื่องดูดฝุ่นแบบนี้มันเข้าธีมที่สุดฉลาดที่สุดคุ้มค่าที่สุดจงซื้อแบบนี้ ตรงนั้นละต่างที่คน แล้วมันยั่งยืนด้วย ไม่มีใครเข้ามาแข่งเพราะครูตี๋จะบอกให้ สิ่งสำคัญคือหนังหน้าเราเบ้าหน้าเราอะมีแค่หนึ่งเดียวในโลกแล้วคนที่จำเราแล้วเขาจะไม่ไปซื้อคนอื่นในด้านนี้จงแสดงความเชี่ยวชาญว่า ฉันเชี่ยวชาญในด้านนี้นะในด้านการจัดบ้านนะในการดูแลบ้านนะทำความสะอาดบ้านนะ หรือจุดๆๆอะไรก็แล้วแต่เป็นที่ปรึกษานะอ๋อแบบนี้โอเคมีคำถามเข้ามาตอบครูตี๋ให้เคล็ดลับเลยเหมือนที่ครูตี๋ทำหน้าช่องใหญ่ มีคอมเมนต์เข้ามากูก็ตอบในแบบที่กูต้องการจะตอบ แล้วคนที่เคมีตรงกันเขาจะเห็นว่าไอเนี่ยสอนได้เขาก็จะซื้อสินค้าจากเราเขาไว้ใจเรา เข้าใจตรงนี้นะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับไป ปรับใช้กับธุรกิจและสินค้าของเราถ้าเราทำธุรกิจหรือสินค้าของเราเป็นอะไรสามารถที่จะส่งเข้ามาใน ไลน์ แอดของครูตี๋บนโปรไฟล์ได้ ว่าเออมันมีปัญหาแบบนี้ทำยังไงให้ขายดีต้องปรับอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวครูตี๋ให้คำแนะนำไปในนั้นหรือคอมเมนต์เข้ามาหน้าช่องก็ได้ครูตี๋จัดการให้ อ่ะคลิปนี้เท่านี้ไปลุย